ดูให้สวยงามนะครับ จะได้น่าใช้ยิ่งขึ้นครับ ได้ดีมากเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ รอยแตกร้าวไม่ปริออกมาเลยครับ และถ้วยจานภาชนะที่เป็นพลาสติกแตกร้าว เราจะแก้ปัญหาอย่างไรครับ สวัสดีครับทุกท่าน และ FC ช่องวิถีไทย p.channel นะครับ ถ้าภาชนะพลาสติกภายในบ้านของเรานะครับ อย่างถ้วยจานต่างๆนะครับ ถ้ามีการแตกร้าวแบบนี้ เห็นไหมครับ ส่วนมากเราจะนำไปทิ้งกันหมดนะครับ แต่ถ้าเรายังรู้ประโยชน์ หรือเราไม่อยากทิ้งนะครับ ในวันนี้นะครับทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางในการแก้ไขถ้วยจานที่เป็นพลาสติกแบบนี้นะครับ ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งตามมาดูกันเลยครับ การแก้ปัญหาภาชนะซึ่งเป็นพลาสติกนะครับ อย่างถ้วยจานภายในบ้านของเรานะครับ ส่วนมากถ้าแตกร้าวแบบนี้เราจะนำไปทิ้งกันหมดเลยครับ แต่วันนี้ทางช่องวิถีไทย p.channel มีแนวทางดีๆเลยครับ ในการแก้ปัญหาถ้วยจานที่แตกร้าว ให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ แตกทั้งด้านนอกและร้าวทั้งด้านในนะครับ การแก้ปัญหาก็แบบง่ายๆ โดยการทำแบบนี้กันเลยครับ เราจะต้องทำแผลนะครับ ของถ้วยจานให้ติดกันสนิทแบบนี้ก่อนนะครับ ดันให้สนิทแบบนี้เลยครับ และ 2 ตัวช่วยซึ่งผมจะนำมาใช้ในการทำให้ถ้วยจานตรงนี้ติดกันนะครับ และในการแก้ปัญหาถ้วยจานที่เป็นพลาสติกนะครับ แตกร้าวเราแก้ปัญหาได้ด้วย 2 ตัวเลยครับ คือตัวช่วยตัวที่ 1 นะครับ เป็นกาวร้อนนะครับ หรือกาวช้างก็ได้เหมือนกันครับ และตัวที่ 2 นะครับ เราจะมาใช้เป็นผงซักฟอกนะครับ โดยการหยอดกาวร้อนหรือกาวช้าง ใส่ลงไปที่แผลของถ้วยจานที่แตกร้าวกันก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราจะมาใช้เป็นผงซักฟอกโรยเข้าไปตรงแผลที่แตกร้าวของรอยจานนะครับ ที่แตกร้าวนะครับ และใช้มือตบเบาๆเลยครับ เราจะทำเฉพาะด้านนอกนะครับ ด้านในเราจะไม่ทำนะครับ เพราะว่าผงซักฟอกนะครับ อาจจะเป็นอันตรายต่อคนเราได้ครับ เวลาเรานำถ้วยจานนะครับ ไปใส่อาหาร เพราะฉะนั้นเราจะต้องมาซ่อมเฉพาะด้านนอกนะครับ เดี๋ยวเราปล่อยไว้สักพักหนึ่งนะครับ เมื่อกาวร้อนและกาวช้างแห้งได้ที่1รอบแล้วนะครับ เราจะใช้เวลานะครับประมาณ 2-3 นาทีนะครับ นี่ครับแห้งแล้วครับ เราจะปัดเอาผงซักฟอกออกก่อนนะครับ เสร็จแล้วเราใช้กาวร้อนหรือกาวช้างนะครับหยอดอีกรอบหนึ่งนะครับ หยอดเข้าไปตรงรอยแตกที่เราต่อเมื่อกี้นี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ใช้เป็นผงซักฟอกโรยเข้าไปอีกรอบหนึ่งครับ และใช้นิ้วตบแบบนี้เลยครับ แล้วรอบนี้เป็นรอบสุดท้ายแล้วครับ เดี๋ยวหลังจากกาวร้อนแห้งแล้วนะครับเราจะกลับมาดูกันนะครับว่า ถ้วยจานนะครับที่เป็นพลาสติกเราจะต่อได้หรือเปล่านะครับและใช้งานต่อได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวกลับมาดูกันอีกรอบหนึ่งครับ ตอนนี้ผ่านไป5นาทีแล้วครับกาวร้อนที่เราหยอดไว้นะครับแห้งตัวแล้วครับ แบบนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันครับแต่ดูไม่สวยงามนะครับเราจะมาใช้กระดาษทรายนะครับเบอร์ที่ละเอียดละเอียดหน่อยนะครับทำการขัดนะครับ ตรงรอยแผลที่เราหยอดกาวร้อนและผงซักฟอกไว้นะครับ ตกแต่งดูให้สวยงามนะครับจะได้น่าใช้ยิ่งขึ้นครับ และคลิปนี้นะครับผมหวังว่าทุกท่านจะได้รับประโยชน์นะครับในการแก้ปัญหาถ้วยจานที่เป็นพลาสติกนะครับแตกร้าวหรือภาชนะที่เป็นพลาสติกนะครับแตกร้าวเราแก้ปัญหาได้ด้วยกาวร้อนและผงซักฟอกเลยครับทำอย่างที่ผมทำให้ดูนะครับแก้ปัญหาและใช้ต่อได้อีกยาวนานเลยครับ และผมหวังว่าทุกท่านนะครับจะได้รับประโยชน์นะครับนำวิธีนี้ไปแก้ปัญหานะครับ ถ้าท่านใดไม่เข้าใจอย่างไรนะครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปทางช่องวิถีไทย p.channel ได้นะครับ นี่ครับเสร็จเรียบร้อยแล้ว แผลที่เราซ่อมไว้ก็ดูสวยงามมากขึ้นครับและเนียนตามากขึ้นครับ เดี๋ยวดูด้านในกันครับ ด้านในก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับคือเราไม่ต้องซ่อมนะครับ นี่ครับ ก็ยังคงเรียบเนียนเหมือนเดิมนะครับแต่รอยแตกร้าวนะครับก็ยังคงอยู่นะครับแต่เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ารอยแตกร้าวเมื่อกี้นี้นะครับ จะแยะหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมจะดึงให้ดู เห็นไหมครับ รอยแตกร้าวไม่มีออกมาแล้วครับ แสดงว่าวิธีการซ่อม รอยแตกร้าวด้วยกาวร้อนหรือกาวช้างนะครับและผงซักฟอกใช้ได้ดีมากเลยครับ ดูดิครับ นี่ครับ รอยแตกร้าวไม่ปริออกมาเลยครับ และคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับ จากทางช่องวิถีไทย p.channel จะนำเสนออยู่เป็นประจำนะครับ และคลิปนี้นะครับ ผมนำประโยชน์นะครับ คือการซ่อมถ้วยจานนะครับ ที่เป็นพลาสติกนะครับ ที่แตกร้าวซ่อมได้ด้วยกาวร้อนและกาวช้าง ซ่อมได้แบบนี้เลยครับ และได้ประโยชน์มาก ใช้ต่อได้อีกยาวนานเลยครับ